สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊กมิลเลนเนียม36ตัวละคร พบ กับผมอีกเช่นเคยครับลุงภูวันนี้มาพบกับเพื่อนๆเช่นเคยนะครับก็มี คลิปดีๆมาแนะนำ และก็มาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็มีคลิปเกี่ยวกับการที่ บวกอาวุธเท่ากันนะครับแต่อาวุธคนละคลาสนะครับว่ามีความแตกต่างกันมากมายแค่ไหนนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับเช่นอาวุธก็จะมีหลายคลาสด้วยกันนะครับแต่คลิปนี้จะพูดถึงอาวุธที่คลาส ล่าสุดนะครับปัจจุบันนี้ก็คือคลาส125นะครับแล้วก็อาวุธคลาส117นะครับว่าความแตกต่างกันนั้นนะครับแตกต่างกันมากมายเลยนะครับ ใครที่ยังใช้อาวุธเก่าอยู่ <laughs> นะครับแต่ถ้าพอใช้ได้อยู่นะครับก็ใช้ไปนะครับถ้า ยังไม่มีโอกาสได้เปลี่ยนนะครับก็ใช้อันเก่าก็ดีที่สุดนะครับถ้ายังล่าบอสได้อยู่ยังบอสได้อยู่นะครับยังวอได้อยู่นะครับถ้าเรายังไม่มีความเดือดร้อนอะไรนะครับก็สามารถใช้อาวุธเก่าได้แต่ถ้าใครนะครับอยากเปลี่ยนอาวุธใหม่นะครับก็มาดูว่า ความแตกต่างของอาวุธใหม่กับอาวุธเก่านั้นมีความแตกต่างกันมากมายเพียงไหนนะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับเป็นอาวุธ คลาส125นะครับกับคลาส117นะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น อาวุธบวก16นะครับคลาส117นะครับดูค่า โบนัสนะครับค่าโบนัสพลังโจมตีเพิ่มพลังด้านล่างนะครับด้านล่าง245นะครับก็มาดูค่านี้นะครับว่าโจมตีเพิ่มพลังนั้นนะครับ261นะครับว่าต่างกันมากมายแค่ไหนนะครับเพื่อนๆก็ดูเอานะครับ261กับ245ก็เยอะอยู่นะครับค่าโบนัสส่วนต่าง นะครับ อย่างกระบี่เล่มนี้นะครับผมใช้หิวจะหิวขึ้น 2,700 นะครับแต่ถ้าเป็นกระบี่สายฟ้าฟุ้งนะครับที่ใช้อยู่นี้จะหิวครั้งหนึ่งก็ประมาณ 3,000 กว่านะครับเพื่อนๆความแตกต่างกันระหว่าง เลเวลของอาวุธมีความสำคัญมากเลยนะครับสำหรับคนไหนที่พอที่จะอัพเกรดอาวุธตัวเองนะครับจาก117 110 มาเป็น125ได้ ค่อยๆทยอยอัพนะครับก็เพราะว่าในอนาคตข้างหน้านั้นเราก็ต้อง ทำตัวไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าบอสนี่ก็จะโจมตีรุนแรงขึ้นนะครับ ก็จะตีครั้งหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับการฮิวจึงมีความสำคัญนะครับเพราะว่าเราก็ต้อง ฮิวเยอะเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อให้เห็นประมาณ 3,000 เนาะนะครับตัวเลขอยู่ประมาณตรงนี้นะครับช่วงเนี้ยนะครับประมาณ 3,000 3,100 ราวๆนี้นะครับก็จะเป็นอาวุธพวกนี้นะครับ ก็นำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่มีความลังเลอยู่นะครับว่าอาวุธนั้น เปลี่ยนดีกว่าหรือไม่เปลี่ยนดีกว่านะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนดีกว่านะครับ ถ้าคนไหนที่มีกำลังนะครับ แต่ถ้าเพื่อนคนไหนที่กำลังยังไม่ถึงนะครับ ก็ยังเล่นไปเรื่อยๆอยู่ทำตัวไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทยอยเปลี่ยนไปกันแล้วกัน อย่างผมก็ทยอยเปลี่ยนนะครับ อันไหนที่ใช้ได้อยู่ผมก็จะใช้ อันไหนที่สมควรที่จะเปลี่ยน ผมถึงจะเปลี่ยนนะครับ ก็เพราะว่าเราก็ต้องทำตัว รองรับ patch ต่อไปนะครับ ที่จะมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า patch ต่อไปก็จะเป็น เลเวลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากปัจจุบันนี้เลเวล150 นะครับ ทหารก็เลเวล155อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะปรับไปเรื่อยๆนะครับ บอสก็จะโหดขึ้น มอนก็จะโหดขึ้น การเพิ่มพลังในการ heal ก็ต้องเพิ่มขึ้นทำนองนี้นะครับ ก็ คนไหนที่มีโอกาสนะครับ มีเวลาก็สามารถที่จะปรับนะครับ อย่างอาวุธบางครั้งบางคลาสเนี่ยอาวุธบวก 12 13 ก็เท่าอาวุธคลาส100แล้ว <laughs> คลาส100คลาส110อย่างเงี้ยทำนองนี้นะครับ ก็ค่อยปรับไปนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่จะทำตัวนะครับ ก็อย่าลืมกันแล้วกันนะครับ การพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ ก็จะทำให้เรามีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ แต่ถ้าเราไม่ค่อยปรับตัวเราไปนะครับ เมื่อ patch ใหม่มาเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้ เรานั้นเล่น ลำบากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็ต้องค่อยๆทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับทำตัวมั่งทำอาวุธมั่งนะครับ อันไหนที่เพื่อนมีความสะดวกในการได้ทำตัวนะครับ ก็ทำไปกันแล้วกันนะครับ อย่างผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ อาวุธพวกนี้นะครับ ก็ใช้อาวุธเก่ามานานนะครับ จนมาถึงที่ว่าจะค่อยๆทยอยเปลี่ยนก็จะค่อยๆทยอยเปลี่ยนไปนะครับ แต่ถ้าบวก10เกตก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมีความสุขทุกๆคน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ